เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สองสี่เจ็ดนะคะ ของโชคเก้าชั้นของเล็กนะคะ
นะคะเศรษฐีเงินหนานะคะ มีสองชนิดนะคะ ตรงนี้ของร้านพี่เล็กมีใบกลมนะคะ พันใบกลมแล้วก็นี่ตัวนี้พันใบแหลมนะคะ สวยค่ะ เศรษฐีเงินหนาด่างเป็นอีกตัวหนึ่งที่ เศรษฐีเขานิยมเก็บกันนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะพามาแอบชม ย่อมพามาแอบชมโชคเก้าชั้นนะคะ สวนสองสี่เจ็ดนะคะ แต่เจ้าของร้านเขายังไม่ว่างนะคะ แต่เรามาแอบชมไม้เขาก่อนเนาะ นี่ สวยมาก นะคะ เราแอบพามาชมสวนของสองสี่เจ็ดค่ะ พี่เล็กกับพี่ตุ๊กนะคะ นี่นะ ต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ อือหือ มาแอบชมโชคเก้าชั้นเขานะคะ แบบนี้เลย พี่เล็กเขายังไม่ว่างนะคะเขาจัดบ้านอยู่แล้วก็มาแอบดูของเขาก่อนเนาะ นี่ มีสับปะรดสีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมต้นเล็กๆของเขากัน นี่นะคะต้นนี้สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม อ๋อมีแต่สวยๆอ่ะ <laughs> ถ้าสนใจก็ทักมาหาพี่ตุ๊กกับพี่เล็กเขาเลยนะคะสองสี่เจ็ดการ์เด้นนะคะ นี่ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอเลยนะคะ ไม่มีไลฟ์สดเทพไม้ด่างเขาจะไลฟ์สดนะคะ แต่เราก็มาแอบถ่ายของเขาแบบนี้แหละ <laughs> เราอะขาแอบขาแจม ขาแจมนะคะ นี่เหมือน แบล็คทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย แล้วท่านผู้ชมท่านท่านไหนนะคะ สนใจนะ ฝากพี่อ้อมได้นะ ฝากพี่อ้อมแคปมาเลยค่ะ ฝากพี่อ้อม ส่งให้ก็ได้นะคะ อ่า ไม่คิดอะไรเพิ่มเลยค่ะ ส่งให้ เอฟ ซี ว้าว ตัวนี้สวยมาก ว้าวว้าวว้าว <laughs> นี่นะ แอบชมรอพี่เล็กไปก่อน พี่เล็กทำป้ายอยู่เหรอคะ <laughs> โอ้โห สวยค่ะ เราจะไม่รอช้า เราต้องรีบถ่าย <laughs> นี่ ไม่ใช่น้อยๆนะคะเนี่ย อ๋อ มูลค่าก็เยอะด้วยนะเนี่ย <laughs> มูลค่าเยอะเลยเนี่ย พี่เล็กแกปล่อยไว้ที่ร้าน เชื่อ โอ้ย หางลิง พาชมโชคเก้าชั้นไม่พอแล้ว พาชมหางลิงด้วยเนี่ย หางลิงก็จะสวยแบบนี้ บางต้นก็ไม่ได้ขายใช่ไหมคะพี่เล็ก บางต้นเขาก็โชว์นะคะ
ถึงขั้นที่ว่าไม่
<laughs> ถ้าได้ราคาก็ปล่อยใช่ไหมคะ <laughs> ถ้าราคาโดนใจก็ปล่อยนะคะ
ใหญ่คน ขายของจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม <laughs> นี่นะคะ เงินหนาใบกลมใช่ไหมคะพี่เล็ก
ใช่ใช่ครับมันมีใบกลมกับใบออกยาว
อืม เงินหนา นี่ค่ะ ตัวนี้เอาต้นๆพอหอมปากหอมคอไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะรอเจ้าของร้านมานะคะ